ฝนเทลงมา เทลงมา เทลงมา
ให้หน้าตู้หุงหน้าตู้หุงหน้าตู้หุง
ให้ส่งข้อยเปียก ส่งข้อยเปียก ส่งข้อยเปียก
ให้เสื้อข้อยเปียก เสื้อข้อยเปียก เสื้อข้อยเปียก
ฝนเทลงมา เทลงมา เทลงมา ให้นาโตหง นาโตหง นาโตหง
ให้โส้งข้อยเปียก โส้งข้อยเปียก โส้งข้อยเปียก ให้เสื้อข้อยเปียก เสื้อข้อยเปียก เสื้อข้อยเปียก
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววราพรศรีงาม
ผมนายศิริศักดิ์ พยอมใหม่ครับ
เป็นตัวแทนของกลุ่มแย่และโปนะคะ วันนี้จะมาสาธิตการกางเต็นท์ค่ะ ไปดูได้เลยค่ะ นะคะสำหรับ การสาธิตการกางเต็นท์ก็การทำความสะอาดเต็นท์นะคะ ก็คือแนะนำให้นำผ้าติดมาด้วยค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการสาธิตการกางเต็นท์ในวันนี้ก็ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมกลุ่มแย่และโป้นะครับ วันนี้ก็ จะมาสอนวิธีการจุดไฟนะครับ เวลาไปแบบพวกแคมปิ้งนะครับ แล้วพวกของที่ต้องมีนะครับ ก็ ไฟแช็กนะครับ แล้วก็ยาง แล้วก็ กิ่งไม้แห้งนะครับ แล้วก็ถ่าน ครับ ก็มาดูวิธีการจุดกันนะครับ นะครับ จุดยางก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็เอากิ่งไม้แห้งนะครับ ลงไป ก็ให้กิ่งไม้แห้งมันติด เยอะๆก่อนนะครับ แล้วก็ตามด้วยถ่านนะครับ นี่ครับ แล้วก็รอให้มันติดนะครับ แล้วก็ใช้ถ่าน เริ่มจากถ่านนั้นเล็กๆนะครับผม ครับสำหรับ การจุดไฟก็มีอยู่แค่นี้นะครับแล้วรอจนไฟติดแล้วก็เอาพวกของที่เราจะทำอาหารขึ้นมาตั้งนะ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ
ครับต่อไปขั้นตอนนี้จะเป็นการหุงข้าวนะครับขั้นตอนแรกให้เราเทน้ำเข้าไปในหม้อนะครับประมาณ ครึ่งหม้อนะครับ จากนั้นเราเอาหม้อของเรามาใส่ในเตาถ่านที่เราเตรียมเอาไว้นะครับ จากนั้นเรารอประมาณห้าถึงสิบนาทีนะครับให้น้ำเดือดเพื่อจะเอาข้าวของเรามาใส่ในหม้อนะครับเมื่อน้ำเดือดแล้วครับให้เรานำข้าวเอาไปใส่นะครับ
Bé run cái sao địa đầy sao?
ใส่ประมาณสองถ้วยนะครับ ต่อไปเราจะคนข้าวนะครับ หลังจากการที่เราคนเสร็จนะครับเราจะรอให้ข้าวสุกนะครับประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับ ตอนนี้ข้าวมันเดือดแล้วนะครับต่อไปเราจะเอาน้ำออกจากข้าวนะครับ ตอนนี้ก็รินน้ำเสร็จเรียบร้อยนะครับต่อไปเราจะเอา ข้าวขึ้นไปหุงให้สุกอีกรอบนะครับ ครับช่วงนี้เรารอประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะครับ ครับตอนนี้ข้าวเราก็สุกแล้วนะครับ โอเคครับนี่ข้าวของเรานะครับ สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นเราก็ยกมาเก็บได้เลยนะครับ ครับสวัสดีครับ ครับอันนี้เป็นขั้นตอนแรกนะครับขั้นตอนแรกเราจะตำเครื่องเก็บไว้ในการทำอาหารทั้งสี่อย่างของเรานะครับ ครับ จะมีพริก พริกแห้งพริกสดแล้วก็กระเทียมครับมีสามอย่างนะครับ ใส่เข้าไปเลยครับ ครับมารอชมตอนที่ตำเสร็จแล้วครับ ครับในเอ่อ ถ้าเราคิดว่าเราตำละเอียดเรียบร้อยนะครับให้เราตักใส่ในจานได้เลยครับ คือเราตำเราไม่ต้องตำให้ละเอียดมากเท่าไหร่นะครับ ครับประมาณนี้ครับ นี่คือเครื่อง แกงของเรากับการ จะทำเมนูสี่อย่างวันนี้นะครับ ครับ เมนูต่อไปครับจะเป็นไข่เจียวนะครับ ครับมาดูวิธีการทำนะครับ ตอก ไข่เจียวลงไปนะครับ สามฟองนะครับ ครับจากนั้นเราจะทำการปรุงนะครับโดยการใส่ น้ำตาลนิดหน่อยนะครับ ก็ใส่ ผงนัวนะครับ ประมาณหนึ่งช้อนนะครับ ต่อไป ใส่ซอสนะครับ หนึ่งช้อนนะครับ จากนั้นทำการตีไข่นะครับ ครับต่อไป ต่อไปครับทำการวางกระทะนะครับ จากนั้นเทน้ำมันลงไปนะครับ จากนั้นรอให้น้ำมันร้อนนะครับ ครับเมื่อน้ำมันน้ำมันเดือดแล้วครับให้เราใส่ไข่ลงไปเจียวเลยครับ เดือดจะเฮียแล้ว อ่า ยังได้ ไข่เลย ครับเมื่อน้ำมันเดือดแล้วให้เราเทไข่ลงไปทอดเลยนะครับ ครับเรามาดูตอนสุกกันเลยนะครับ ครับเมื่อไข่เจียวสุกแล้วให้เราตักขึ้นใส่จานได้เลยครับ ครับนี่คือหน้าตาไข่เจียวของเรานะครับ ครับต่อไปเรา ทำผัดวุ้นเส้นใส่ไข่นะครับ วางกระทะไปเลยครับ แล้วก็ใส่น้ำมัน อ่าอีกนิดหนึ่งครับ รอให้น้ำมัน ร้อนนะครับ ครับเมื่อน้ำมันร้อนให้เราใส่เครื่องแกงของเราไปนิดหนึ่งครับไม่ต้องเยอะมาก จากนั้นผัดให้หอมครับ ต่อไป นำไข่เข้าไปทอดเลยครับ พอไข่เริ่มสุกเล็กน้อยให้เราใส่วุ้นเส้นไปเลยนะครับ จากนั้นเราก็ผัดนะครับ ใส่น้ำเปล่าลงไปนิดหน่อยนะครับ พอวุ้นเส้นเริ่มสุกแล้วให้เราทำการใส่ผักลงไปเลยนะครับ ต่อไปเราจะปรุงเครื่องกันเลยนะครับ ใส่ชูรสหนึ่งช้อนนะครับ ต่อไปใส่น้ำตาลสองช้อนนะครับ ต่อไปใส่ ซีอิ๊วขาวสอง สองช้อนนะครับ กะพอประมาณนะครับสองช้อน ต่อไปใส่ซอสนะครับสองช้อน สุดท้ายใส่ ซอสหอยนะครับ สองช้อนเหมือนกันครับ จากนั้นเราก็ผัดต่อเลยครับ ผัดจนผักเราเริ่มนุ่มนะครับ ครับมาคอยดูตอนเราผัดเสร็จใส่จานเรียบร้อยกันเลยนะครับ ครับ เอ่อเมื่อเราผัดเสร็จแล้วนะครับให้เราตักใส่จานเลยนะครับ โอเคนะครับนี่ก็เป็นผัดวุ้นเส้นของ พวกเรานะครับ เมนูต่อไปครับจะเป็นเมนูผัดหอยแมงภู่ครับ ขั้นตอนแรกครับให้เราใส่กระทะลงไปก่อนนะครับ แล้วก็ ต่อไปให้เราเติมน้ำมันครับ รอให้น้ำมันร้อนนะครับ ครับขั้นตอนต่อไปให้เราใส่เครื่องแกงของเรานะครับ ที่เราตำไว้ครับ ครับจากนั้นเราทำการผัดให้เครื่องแกงเราหอมขึ้นมา จากนั้นเราใส่หอยแมงภู่ที่เราล้างเอาไว้นะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ จากนั้นผัดหอยให้เข้ากับเครื่องนะครับ ครับหลังจากนั้นให้เราเติมน้ำลงไปนิดหน่อยครับ ไม่ต้องเยอะมาก จากนั้นเราก็ใส่มะเขือครับ จากนั้นเราก็ปล่อยให้ปล่อยทิ้งไว้สักพักนะครับ ให้มะให้มะเขือเรานุ่มกว่านี้นะครับ โอเคครับ ค่อยมา ชมตอนเราปรุงเครื่องกันเลยครับ ไม่ต้องเอามะเขือสุกมาก ครับ เมื่อมะเขือเราเริ่มสุกบ้างเล็กน้อยนะครับ ให้เราปรุงเครื่องเลยครับ ใส่น้ำตาลสักสองช้อนนะครับ จากนั้นให้เราใส่ น้ำมันหอย เรากะเอานะครับ ประมาณสองช้อนครับ โอเค ต่อไปเราใส่ชูรสนะครับผงชูรสผงนัวของเรา ใส่สักหนึ่งช้อนพอครับ ต่อไปเรามาใส่ซอสกันนะครับ ประมาณสองช้อนนะครับ กะเอานะครับ โอเคครับ จากนั้นเราทำการคนเลยครับ ปิดท้ายด้วยใบโหระพาครับ ครับแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับเมนูผัดหอยลายของเรานะครับ เมนูต่อมาตำแตงนะครับ ครับก็ เอ่ออุปกรณ์ในการตำนะครับมีสากกับครกนะครับต่อไป เครื่องเคียงจะมี น้ำปลานะครับน้ำตาลปี๊บต่อไปผงนัวนะครับ พริกแห้ง ขาดไม่ได้คือน้ำปลาร้านะครับต่อไปก็จะมี แตงกวา นะครับแล้วก็ มะเขือเทศนะครับ กระเทียม นะครับแล้วก็มะนาวนะครับ ครับมาดูขั้นตอนการตำเลยนะครับ ให้ใส่กระเทียมก่อนนะครับ ต่อไปก็ตามด้วยพริกครับ เราจะใช้เป็นพริกแห้งนะครับ เอาประมาณสัก หกเม็ดก็ได้ครับ ตำให้ละเอียดก่อนนะครับ เมื่อเราตำพริกกับกระเทียมละเอียดแล้วนะครับต่อไปเราจะใส่น้ำปลานะครับ ใส่ประมาณสองช้อนนะครับ ต่อไปผงนัวนะครับ กลับมาใส่พอประมาณนะครับไม่ต้องใส่เยอะมาก ต่อไปน้ำตาลปี๊บนะครับ หนึ่งช้อนครับ ไม่ต้องเยอะมากนะครับ ประมาณครึ่งช้อน ต่อไปน้ำปลาร้าครับ ใส่สองช้อนนะครับ หนึ่ง สอง ไปมะนาวนะครับ ใส่ครึ่งลูกนะครับมะนาว ต่อไปเราจะทำการคนให้เข้ากันนะครับ ต่อไปจะเป็นการชิมรสชาตินะครับ เมื่อได้รสชาติตามที่เราต้องการนะครับ ต่อไปเราจะใส่แตงกับมะเขือเทศเข้าไปครับ เราจะเราต่อไปเราก็จะคลุกให้เข้ากันนะครับ เมื่อคลุกเข้ากันเสร็จเรียบร้อย ต่อไปเราจะตักใส่จานเลยนะครับ ครับเรียบร้อยแล้วครับตำแตงของเรา
หุงข้าวนะจ๊ะ ทอดไข่ ผัดวุ้นเส้นใส่ผัก ผัดหอยแมลงภู่ ตำแตง มันโสภา